สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าววันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับก็ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับคุณผู้ฟังซึ่งสุดสัปดาห์นี้เองหลายๆครอบครัวเองนะครับก็ต้องมีการพบปะเหมือนเป็นการรวมญาติกันอีกหนึ่งเทศกาลนะครับคุณผู้ฟังยิ่งเป็นคนไทยเชื้อสายจีนแล้วนะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เทศกาลเนี่ยทุกคนรอคอยกันเลยทีเดียวเพราะว่านะครับหลายๆคนที่เป็นลูกๆหลานๆนะครับก็จะรอคอยนะครับซองแดงนะครับจากคนในครอบครัวครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่อากงอาม่าหรือว่าคนที่อยู่ในครอบครัวนะครับก็จะมีการแจกซองกันด้วยนั่นเองซึ่งในปีนี้นะครับก็มีผลโพลออกมาครับคุณผู้ฟังว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับการที่จะให้ซองในปีนี้เองเนี่ยเขาก็จะให้ในส่วนของจำนวนเงินเท่าเดิมครับคุณผู้ฟังแต่อาจจะไม่น้อยไปกว่าเดิมนะครับแต่ก็มีจำนวนน้อยนะครับที่อาจจะให้เพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับคุณผู้ฟังด้วยสาเหตุจากในส่วนของโควิด สิบเก้า เองสภาพเศรษฐกิจเองแล้วก็รวมไปถึงนะครับการค้าขายเองในช่วงที่ผ่านมานะครับก็อาจจะมีการติดขัดบ้างจนทำให้ในปีนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งปีที่บอกได้เลยนะครับว่ากำลังที่มีการฟื้นตัวถ้าใครที่มีในส่วนของธุรกิจที่มีการเจริญก้าวหน้าก็อาจจะได้ซองแดงที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับคุณฟังแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดประสงค์หลักของเทศกาลต่างๆที่ได้มีการเกิดขึ้นนั้นก็เพื่อที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยได้กลับมาพบปะเจอหน้าแล้วก็ได้ร่วมพูดคุยได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังนะครับขับรถลานะครับก็ระมัดระวังให้ดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงนะครับการไหว้เจ้าหรือว่าการใช้ธูปเทียนเองก็ระมัดระวังในส่วนของเรื่องอัคคีภัยด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองและคนในครอบครัวนะครับ เราพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ได้ให้กำลังใจและก็ชื่นชมผลงานนักเรียนนะครับในโครงการ Equity Partnership School Network ต้นแบบสร้างโอกาสทางการศึกษาของทุกภาคส่วนครับร่วมกันในการเติมเต็มความรู้เด็กไทยพัฒนาทักษะชีวิตทักษะอาชีพต่อยอดเพื่อเป็นการสร้างรายได้นะครับไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับนายไกรยศภัทราวาทผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานำคณะผู้บริหารกองทุนพร้อมด้วยนะครับคณะครูนักเรียนโรงเรียนเพียงหลวงนะครับสิบหกจังหวัดเชียงรายโรงเรียนนะครับบ้านหนองธงจังหวัดพัทลุงโรงเรียนนะครับบ้านนาเกียนจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนนะครับอมก๋อยวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่และโรงเรียนนานาชาตินะครับโชเบอรี่กรุงเทพมหานครเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อเป็นการนำเสนอกิจกรรมสร้างหลักการและก็หลักประกันโอกาสในการศึกษานะครับและส่งเสริมทักษะอาชีพระหว่างการเรียนภายใต้โครงการ Equity Partnership School Network โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรวมไปถึงครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมงานครั้งนี้อีกด้วยโดยทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์งานฝีมือของนักเรียนนะครับทุนเสนอภาคของเครือข่ายโรงเรียนนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระเป๋าผ้าใยกัญชงกาแฟอาราบิก้านะครับผ้าปักอาคาชาเลือดมังกรรวมไปถึงนะครับกระเป๋าสะพายนะครับแล้วก็ปลอกหมอนอิงเสื้อทอมือกะเหรี่ยงปักลายกระเป๋าผ้าสะพายและกระเป๋าผ้านะครับคล้องมือปักลายนะครับม้งประยุกต์รวมไปถึงนะครับกระเป๋าผ้าทอมือย้อมครามชาไผ่สามสูตรนะครับสบู่โปรตีนไหมออร์แกนิกรวมไปถึง product อีกมากมายนะครับที่มาร่วมในการจัดแสดงสินค้าในครั้งนี้ซึ่งทางนี้นะครับทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับก็ได้เยี่ยมชมแล้วก็พร้อมชมสาธิตการปักผ้าลายชนเผ่าม้งนะครับโดยตัวแทนจากนักเรียนโรงเรียนเพียงหลวงสิบหกอำเภอซึ่งนั่นก็คืออยู่ในเชียงรายครับคุณฟังแล้วก็จะเป็นในส่วนของการสาธิตการทำผ้าพิมพ์ลายไม้โดยนักเรียนโรงเรียนนะครับบ้านหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการทดสอบการทำพิมพ์ผ้านะครับจากสีธรรมชาติด้วยวิธีการทุบใบสักทองนะครับลงบนผ้าพร้อมนะครับในการสอบถามเรื่องของการพัฒนานะครับลวดลายอื่นๆนะครับในการดูแลคุณภาพนะครับความคมชัดของลายที่ปรากฏรวมทั้งนะครับการดูแลรักษานะครับป้องกันสีตกหรือว่าปนเปื้อนบนเสื้อผ้าหรือว่าในส่วนของผ้าอื่นๆด้วยนั่นเองทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ให้กำลังใจและก็ชื่นชมผลงานนักเรียนและโครงการดีๆที่เป็นอีกหนึ่งต้นแบบในการสร้างโอกาสทางการศึกษาผ่านความร่วมมือทางสังคมรวมทั้งนะครับการพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์และใช้เทคโนโลยีโดยหวังนะครับว่าโครงการนะครับจะช่วยพัฒนาทักษะของนักเรียนให้สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเพื่อเป็นการสร้างรายได้ในอนาคตได้อย่างยั่งยืนและหากสามารถขยายผลโครงการนะครับลักษณะนี้ได้อย่างต่อเนื่องจะช่วยลดช่องว่างในสังคมเพิ่มโอกาสให้เด็กนะครับได้รับการพัฒนาศักยภาพของตนเองมากยิ่งขึ้นโดยไม่มีเด็กคนไหนนะครับถูกทิ้งไว้ข้างหลังนับเป็นอีกหนึ่งการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะครับที่มีความร่วมมือร่วมใจจากหลากหลายส่วนนะครับในการระดมความเชี่ยวชาญประสบการณ์เติมเต็มความรู้ทักษะนะครับชีวิตทักษะอาชีพให้กับเด็กๆด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของการขยายโครงการและพัฒนาความร่วมมือนะครับสร้างเครือข่าย สถานศึกษาเพื่อเป็นความเสมอภาคทางการศึกษาครับคุณผู้ฟัง ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งการเปิดโครงการนะครับ เปิดโอกาสให้นักเรียนทุนเสมอภาคและนักเรียนโรงเรียนนานาชาตินะครับ ได้ร่วมกันในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ทางฝีมือที่ทันสมัย และมีเสน่ห์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเป็นการจัดจำหน่ายสร้างรายได้ และเป็นการสนับสนุนนะครับ การสร้างทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ทั้งนี้นะครับ การดำเนินโครงการตลอดระยะเวลากว่า สี่ ปีที่ผ่านมา ได้ช่วยนะครับ ป้องกันเด็กและเยาวชนกว่า สามจุดห้า ล้านคน ไม่ให้หลุดนะครับ ออกจากระบบการศึกษา และมีระบบในการส่งต่อให้ศึกษาสูงกว่าระดับบังคับ จนถึงระดับอุดมศึกษาขจัดวงจรยากจนนะครับ ข้ามรุ่นให้ความช่วยเหลือเด็กและเยาวชนนะครับ นอกระบบแล้วมากกว่า สี่หมื่น คน กลับเข้าสู่การศึกษา พร้อมในการพัฒนาทักษะอาชีพ ทักษะฝีมือ เพิ่มศักยภาพนะครับ และความถนัดทางด้านของแต่ละบุคคล เพื่อที่จะให้มีงานทำเลี้ยงตัวเองและเลี้ยงครอบครัวได้โดยโครงการนะครับได้มีการดำเนินการต่อเนื่องนะครับเข้าสู่ปีที่ห้า และสามารถสร้างรายได้นะครับกลับเข้าสู่โรงเรียนเครือข่าย และกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ทั้งยังทำให้เกิดนะครับเครือข่ายนานาชาติ ในการร่วมกันออกแบบกิจกรรมที่มีเป้าหมายร่วมกัน เพื่อเป็นการสร้างหลักประกันโอกาสทางการศึกษา อันจะเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับในการช่วยกันลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ลดช่องว่างในสังคมพร้อมสร้างนะครับความเสมอภาคระหว่างเด็กในเมืองนะครับกับเด็กในต่างจังหวัดโดยจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ปัจจุบันนะครับมีสถานศึกษาไทยและนานาชาตินะครับเข้าร่วมโครงการรวมกันกว่า ห้าสิบสอง แห่งแล้วนะครับคุณผู้ฟัง ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางศึกษาธิการเองนะครับก็ได้มีการที่จะพัฒนาระบบทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะทำให้เด็กไทยนะครับหรือว่าทุกๆคนเองเนี่ยได้อยู่ในระบบทางการศึกษา เพื่อที่จะได้เพิ่มพูนความรู้แล้วก็เพิ่มทักษะทางด้านอาชีพทำให้สามารถประกอบอาชีพในอนาคตได้นะครับ เด็กบางคนนะครับก็อาจจะยังไม่ได้รู้นะครับว่าโตไปในอนาคตเนี่ยตัวเองอยากจะทำอะไร ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังการเสริมทักษะหรือว่าการหาแนวทางให้เด็กๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยได้ค้นพบนะครับว่าเด็กทำอะไรแล้วมีความสุขรวมไปถึงนะครับสามารถนำความสุขของเด็กเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นพัฒนาต่อในอนาคตเพื่อเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเด็กในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับที่ทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้มีการพูดถึงนะครับในส่วนของการกำชับหน่วยงานครับที่เกี่ยวข้องในการดูแลสินค้าในช่วงตรุษจีนครับคุณผู้ฟัง โดยทางด้านของท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวนะครับว่าทางกระทรวงพาณิชย์นะครับได้มีการดำเนินการตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งจะเป็นการจัดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเทศกาลตรุษจีนครับคุณผู้ฟัง ซึ่งทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ได้มีการร่วมกันกับผู้ประกอบการห้างค้าปลีกค้าส่งห้างท้องถิ่นตลาดสดและตลาดทั่วประเทศไทยครับคุณผู้ฟัง จัดจุดจำหน่ายสินค้าในช่วงตรุษจีนนะครับราคาถูกนะครับ สี่พันหกร้อย จุด โดยกระจายทั่วประเทศด้วยนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้นะครับสินค้าที่จัดจำหน่ายนะครับจะมีทั้งหมดสองประเภทครับคุณผู้ฟังซึ่งประเภทที่หนึ่งก็จะเป็นประเภทของสินค้าไฮไลท์นะครับนั่นก็คือไก่ไหว้เจ้านะครับไก่ตุ๋นสุกทั้งตัวนะครับรวมเครื่องในนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทและรวมไปถึงนะครับในส่วนที่สองเองก็จะเป็นในส่วนของไก่สดกิโลกรัมละแปดสิบห้าบาทจำนวน สองแสนสองหมื่นสามพัน ตัวและรวมไปถึงนะครับชุดไหว้ตรุษจีนหรือว่าชุดไหว้เจ้าจะจำหน่ายในชุดละเก้าสิบเก้าบาทรวมไปถึงประเภทที่สองครับคุณผู้ฟังสินค้าทั่วไปนะครับที่นำมาร่วมลดราคาในช่วงเทศกาลตรุษจีนมีจำนวนทั้งสิ้นกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบห้ารายการไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัตถุดิบปรุงอาหารซอสปรุงรสผักผลไม้อุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องครัวทั้งนี้นะครับท่านรัฐมนตรีเองนะครับก็สั่งการนะครับให้มีการติดตามสถานการณ์ในส่วนของราคาสินค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนอย่างใกล้ชิดกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลกำกับนะครับราคาสินค้านะครับให้เป็นธรรมต่อผู้บริโภคและมุ่งหวังนะครับที่จะลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องชาวไทยช่วงเทศกาลตรุษจีนนอกจากนี้นะครับยังเน้นย้ำผู้ประกอบการนะครับไม่ให้ฉวยโอกาสขึ้นราคาหรือว่าเอาเปรียบผู้บริโภคในช่วงเทศกาลตรุษจีนเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังเทศกาลตรุษจีนนะครับก็เป็นหนึ่งเทศกาลที่ใครหลายคนรอคอยครับคุณผู้ฟังหนึ่งในนั้นก็คือในส่วนของการที่จะได้มีโอกาสในการรับประทานอาหารในส่วนของถนนเยาวราชครับคุณผู้ฟังซึ่งก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราหลายๆคนนะครับได้ enjoy กับวัฒนธรรมไทยหรือว่า soft power ที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เป็นอีกหนึ่งการโปรโมทประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของรัฐบาลก็ได้มีการเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับใช้บริการเจ็ดเดือนเจ็ดบริการสำนักงานกพรนะครับคัดบริการพิเศษนะครับน่าสนใจมาอำนวยความสะดวกณศูนย์บริการร่วม Central World ครับคุณผู้ฟังทางด้านของนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวนะครับว่าสำนักคณะกรรมการการพัฒนาระบบราชการนะครับได้ร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐจัดโครงการเจ็ดเดือนเจ็ดบริการโดยรวบรวมบริการพิเศษนะครับที่น่าสนใจมาให้บริการพี่น้องประชาชนณศูนย์บริการร่วมนะครับหรือว่า Government Service Point ชั้นสองนะครับโซน Forum ศูนย์การค้า Central World ซึ่งเป็นอีกหนึ่งการอำนวยความสะดวกเพราะว่านอกจากในส่วนของห้างสรรพสินค้าจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีผู้คนเดินทางมาใช้บริการอยู่แล้วยังมีที่ตั้งนะครับที่สามารถเดินทางมาใช้ด้วยระบบขนส่งหลากหลายรูปแบบครับคุณผู้ฟังสำหรับในส่วนของเจ็ดเดือนเจ็ดบริการนั้นนะครับที่รัฐบาลได้เชิญชวนและประชาสัมพันธ์นะครับผู้ที่สนใจเลือกมารับบริการนี้นะครับจะจัดในช่วงนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกรกฎาคมครับคุณผู้ฟังสัปดาห์ละสองวันโดยจะเป็นวันศุกร์และวันเสาร์นะครับโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้มีการจัดแสดงนะครับและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับนวัตกรรมและการจัดการขยะและจุลินทรีย์นะครับเพื่ออุตสาหกรรม ทั้งนี้นะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ที่จะมาถึงครับคุณผู้ฟังกรุงเทพมหานครจะมีการนำเสนอนวัตกรรมการบริการจัดการเมือง สี่ plus นะครับมิติการบริหารการจัดการที่ดีประกอบไปด้วยมิติสุขภาพดีมิติปลอดภัยดีมิติสิ่งแวดล้อมดีและมิติสร้างสรรค์ดีและในช่วงของเดือนมีนาคมครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับการให้บริการนะครับรับรองคุณภาพสินค้ามาตรฐานโลก Thailand Trust Mark ให้บริการข้อมูลคำปรึกษาทางด้านของการค้าระหว่างประเทศและให้บริการนะครับส่งเสริมและเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ด้วยเช่นเดียวกันทั้งนี้นะครับทางด้านของนางสาวไตรศุลีกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าในช่วงของเดือนเมษายนนะครับซึ่งจะมีวันหยุดยาวนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์จะให้บริการในการขยับนะครับไปอยู่ในช่วงของปลายเดือนครับในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เมษายนทางกรมการแพทย์แผนไทยและก็การแพทย์ทางเลือกนะครับจะมาให้คำปรึกษานะครับด้วยการรักษาทางเลือกและในช่วงพฤษภาคมนะครับจะเป็นอีกหนึ่งกรมอนามัยเองจะมาให้บริการในชุดตรวจอนามัยสิ่งแวดล้อมจากนั้นนะครับคุณผู้ฟังมิถุนาครับจะเป็นกรมปศุสัตว์จะมาให้บริการนะครับผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคและในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับจะเป็นในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขมาให้บริการตรวจสุขภาพนั่นเองนะครับใครที่สนใจในอยู่ในช่วงไหนนะครับตั้งแต่มกราคมจนถึงเดือนกรกฎาคมก็อย่าลืมไปใช้บริการเรื่องในส่วนของทางรัฐบาลที่ได้มีการประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับคุณผู้ฟัง ในช่วงต่อไปนะครับไปฟังสกู๊ปพิเศษนะครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ
พระมหากษัตริย์นักกีฬา คืนวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นคืนที่คนไทยทั้งประเทศ ตื่นเต้นใจจดใจจ่อ อยู่กับผลการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลก รุ่นฟลายเวท ของนักมวยไทย โผนกิ่งเพชร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร ณ สนามมวยลุมพินี ผลการชกในวันนั้น โผนกิ่งเพชร ได้ครองตำแหน่งแชมป์โลกเป็นคนแรกของไทย นับจากวันนั้น พระองค์ทรงเป็นขวัญกำลังใจแก่นักมวยไทยมาโดยตลอด พระราชทานขวัญกำลังใจทรงเป็นหลักชัยให้นักมวยไทยได้ชัยชนะในการแข่งขันระดับโลก ทรงสนับสนุนให้คนไทยเห็นคุณค่าของศิลปะมวยไทย ทรงมีพระราชดำริว่า เป็นกีฬาที่มาจากศิลปะการป้องกันตัวของนักรบไทยโบราณ ดังพระราชดำรัสว่า มวยไทยในเมืองไทยนี้ก็เป็นที่สนใจหลายอย่าง เพราะว่ามีมวยแบบมวยไทยของเราเอง ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพสูงน่าสนใจสำหรับชาวต่างประเทศ พระองค์ทรงให้ความสำคัญต่อกีฬาในฐานะเป็นสื่อสร้างไมตรีสำหรับประชาชนประเทศต่างๆ เป็นองค์ประกอบของการศึกษาให้เด็กและเยาวชนมีความอดทนกล้าหาญรู้แพ้รู้ชนะ และเป็นองค์ประกอบของการออกกำลังกายเสริมพลังกายพลังใจของแต่ละบุคคล พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของกีฬาประเภทต่างๆ ทรงเป็นแบบฉบับของนักกีฬาที่แท้จริง ซึ่งต้องหมั่นฝึกฝนให้เกิดความเชี่ยวชาญ ทรงนำเรือที่ต่อด้วยฝีพระหัตถ์เข้าแข่งขันชิงชนะเลิศในประเทศหลายครั้งเพื่อสร้างสมพระประสบการณ์ และเป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาไทย ซึ่งติดตรึงใจคนไทยตลอดมา ได้แก่การแข่งขันเรือใบในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยทรงเข้าแข่งขันในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทย ทรงได้รับชัยชนะอันดับหนึ่งเหรียญทองเรือใบประเภทโอเค มีพิธีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญรางวัลในวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คณะรัฐบาลได้มีมติให้วันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปีเป็นวันกีฬาแห่งชาติ พระองค์ทรงใส่พระทัยในการสนับสนุนการกีฬาอย่างต่อเนื่อง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาสมัครเล่น สิบสาม สมาคม และสโมสรเรือใบต่างๆ ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ เหนือสิ่งอื่นใด ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักกีฬา ทรงเป็นพลังส่งเสริมให้วงการกีฬาพัฒนาก้าวหน้า สร้างชื่อเสียงให้ราชอาณาจักรไทยให้ปรากฏแก่สายตานานาประเทศมาตราบจนปัจจุบัน
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่สนใจอยากติดตามผู้รอย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ดาวของเรานี้เป็นดาวเด่น อยู่กลางจากเห็นดวงงามตา ดาวของเรานี้มีคุณค่าศรัทธาพารวมบิญญาณ เป็นส
โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ และมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร ขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารทุกรุ่น ร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ครบรอบปีที่ หกสิบห้า และงานเกียรติยศจากดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาณ โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จังหวัดนครนายก สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดสอง ห้าหนึ่งห้าศูนย์
เรียนไม่นายมั่นหมายก้าวหน้าพร้อมไป
เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และพิธีวางพวงมาลา เพื่อคารวะดวงวิญญาณทหารกล้า ภายใต้ชื่องาน เชิดชูเกียรติทหารกล้า สาม กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อเป็นการร่วมรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่าวีรบุรุษทหารผ่านศึกจึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ร่วมบริจาคเงินเพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และครอบครัวผู้ยากไร้ ให้มีขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ โดยสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัวผู้ยากไร้ ธนาคารทหารไทยธนชาต สาขาโรงพยาบาลพระมงกุฎ บัญชีออมทรัพย์ เลขที่ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด ต่อ สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า และ สี่ หนึ่ง สอง สาม หก